สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพ วันนี้รายการสองยามจะพาท่านไปพบกับหนังดีที่น่าดูแห่งปีสักเรื่องหนึ่งดีไหมครับ นั่นก็คือเรื่อง ID4 สงครามใหม่วันบดโลก น่าจะเป็นหนังฟอร์มยักษ์ที่หลายต่อหลายคนรอคอยเพราะความห่างระหว่างหนังภาคแรกกับภาคสองนั้น นานถึง20 ปีเต็มๆหลังจากที่เรื่องราวในหนังภาคแรกเมื่อปี 1996 เล่าเรื่องราวการบุกรุกโลกของ alien ที่มีเป้าหมายสำคัญเพียงประการเดียวก็คือการยึดโลกใบนี้เพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ของพวกมัน ด้วยเทคนิคงานสร้างที่ล้ำสมัยในยุคนั้นเรียกได้ว่ามันกลายเป็นหนังที่ทำเงินอย่างมหาศาล และคนดูต่างก็ล้วนจดจำฉากที่อากาศยานลำมหึมาลอยอยู่เหนือน่านฟ้าของนิวยอร์กรวมไปถึงวอชิงตันดีซี และฉากการยิงลำแสงระเบิดทำเนียบขาวและตึกเอ็มไพร์สเตท ก็อยู่ในความทรงจำของคอหนังยุคนั้นเป็นอย่างดี 20 ปีผ่านไป Independence Day ซึ่งเป็นหนังร่วมทุนระหว่างอเมริกาและประเทศจีน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยที่นักแสดงสาวอย่างแองเจล่าเบบี้ผู้รับบทเรน นักบินฝีมือดีของหน่วย Earth Space Defense หรือ ESD เพื่อเฝ้าระวังความปลอดภัยจากการลุกรานโลกของเหล่าต่างดาวที่ไม่รู้วันดีคืนดีพวกมันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ และแล้วเมื่อครบรอบวันประกาศอิสรภาพเหล่า alien ที่ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากยานที่เคยบินลงมาทำลายโลกเมื่อ 20 ปีก่อน ได้เดินทางข้ามกาแล็กซี่มา และคราวนี้มันมาในขนาดใหญ่กว่ามหึมามากกว่าและมีอาวุธร้ายกาจกว่าเก่า การลงจอดของยานลำนี้เป็นผลให้โลกครึ่งใบ ราบพินาศ เราจึงได้เห็นฉากเมืองสำคัญเช่นประเทศจีนฝรั่งเศสและลอนดอนโดนถล่มในพริบตา หากจะเปรียบเทียบกับภาคแรกแล้วเรื่องราวในหนังภาคนี้เรียกได้ว่าเล่าเรื่องอย่างรวดเร็วติดจรวดมาก เพราะเริ่มต้นเรื่องมาไม่ถึง10 นาที ฉากโชว์ special effect ก็มาแบบไม่ต้องคอยจนครึ่งเรื่องแบบภาคแรก ทุกอย่างเป็นไปด้วยความฉับไวสมกับเป็นหนังที่สร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์คนยุคนี้ที่ไม่อยากรออะไรนานๆซะเหลือเกิน เพราะเอาเข้าจริงแล้วหนังก็ไม่มีอะไรที่จะต้องอธิบายให้วุ่นวายเปลืองรอยหยักในสมองคนดูแม้แต่น้อย ถึงทุกอย่างจะไม่ได้มีอะไรเหนือความคาดหมายนัก แต่ความสนุกของหนัง ผู้กำกับโรแลนด์ เอมเมริตก็เล่าเรื่องไปข้างหน้าพร้อมกับแทรกฉากแอคชั่นแบบ non-stop ไม่ค่อยเว้นช่วงเวลาให้ตัวละครพูดกันนานสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่หนังภาคนี้มีตัวละครหลักเยอะมากมายเต็มไปหมด การเกลี่ยบทให้ตัวละครเหล่านี้จึงประสบปัญหาพอสมควร เพราะยิ่งมากคนก็ต้องยิ่งมากเส้นเรื่องของแต่ละคนไปอีก หนังเลยใช้การรวบรัดตัดตอนให้พวกเขาได้มาเจอกันในสถานที่เดียวกันราวกับว่าเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างประเทศและระหว่างโลกกับดวงจันทร์นั้นมันสั้นราวกับขึ้น BTS 1 สถานีกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม Independence Day ก็ยังคงไว้ซึ่งความบันเทิงแบบที่แฟนหนังอยากจะดูอยากจะเห็น และเพื่ออรรถรสสูงสุดการดูหนังเรื่องนี้บนจอใหญ่ๆและด้วยระบบสามมิติยิ่งเป็นตัวเพิ่มความบันเทิงได้อย่างดีทีเดียว หวังว่าคงไม่ผิดหวังกับการรอคอยหนังดีแห่งปี ID4 สงครามใหม่วันบดโลกนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับแฟนสองยาม